ก็นะโมพุทธใช่ป่ะทา ก็คือทายะนะนะ ก็คืออย่าไปเกิดรุ่นในรุ่นพราหมณ์อีกรุ่นหนึ่งและก็คือ รุ่นพราหมณ์ปุ๊บก็เป็นอีกรุ่นสุดท้ายก็คือเป็น อริยะเมตไตร นะโมพุทธายะนะยะก็คือพระอริยะเมตไตรนะ เพราะรุ่นแรกบางคนก็บอกรุ่นแรกเป็นรุ่นปฐมนะ เหมือนกับตอนที่ปู่ไป แถวบางเลนไป ที่สร้างองค์ปฐมที่เป็นแก้วนะ แถวแถว เขาคึงเลยไปหน่อยก็กาญจนบุรีใช่ไหม บางเลนออกไปทางเส้นทางนั้นไปผ่านดง พระแท่นดงลัง วันนี้ปู่ก็มาคุยกับพวก เพื่อนๆใน Facebook ก็ขอขอบคุณที่ใครมาชมปูนาพจน์ เราก็สนทนากันแบบ คนแก่เนาะ เป็นฤาษีฤาษีป่าฤาษีดง ง่ายๆเรียบๆปู่ก็แต่งง่ายๆเรียบๆนะ7 วันอาบน้ำครั้งหนึ่งบางทีก็ถ้าเป็นหน้าหนาวก็เดือนละครั้ง ใช่ป่ะบางทีก็2 เดือนครั้งเลยถ้ามันหนาวนมหมดนะเราแก่แล้วเราพออาบน้ำแล้ว มันสั่นนะมันก็ไข้จับสั่นอย่างเงี้ย มันไม่ไหวอะเพราะแต่น้ำมันสั่นนะไม่อยากจะเข้าห้องน้ำห้องตาอะไร ถ้าหน้าหนาวนี่ปู่เป็นโรคแพ้ความหนาว งั้นปู่ถึงจะได้นั่งกระทะน้ำมันง่ายหน่อย ใช่ป่ะแล้วก็มา2 วันนี้ก็ ไปตรวจความดันเบาหวาน เขาบอกว่าในตัวปู่เนี่ยมีสารเคมี แต่ยังไม่เยอะ เคมีที่นี่ก็คงจะเป็นพวก ฟันพิษพวกอะไรอย่างเงี้ยหมอกฟันฝุ่นละอองเพราะเราเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว เพราะว่าปู่ปกติปู่ก็ดูดยาเส้นนะ สมัยก่อนก็เรียกยาตั้งใช่ปะ สมัยนี้ก็เป็นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้อยู่เป็นแบบของผิดกฎหมาย เป็นพวกยาเสพติดไม่ใช่เป็นพวกยาอียาบ้ายาไอไม่ต้องคุยอะ มันหมดยุคไปแล้วเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเราก็ น้อยลงเดี๋ยวนี้ก็ พวกเครื่องดื่มต่างๆทุกยี่ห้อเราก็ไม่ค่อยได้กิน ส่วนมากก็กาแฟใส่น้ำแข็งหน่อย แล้วร้อนบางทีก็ใส่ปาท่องโก๋ใช่ไหมเช้าตื่นมาก็กินโจ๊กเพราะปู่ไม่กินปลาเนื้อนกกบเขียด ช้างมั่งมาไฟอยู่แล้ว ใช่ไหม เพราะเราอายุมากขึ้นนะแมงตัวแมงอะไรเข้าปากเนาะเพราะว่า มันโซลาร์เซลล์นะมัน ตัวแมลง ร้อนอบอ้าวมันจะตกอีกเปล่าวะฝนวันนี้มันเมื่อกี้ก็ตกมาหน่อยนึง แต่ไม่เยอะนะตอนประมาณบ่าย 2-3 โมง ก็สรุปก็โอเค เดี๋ยวตัดต่อเผื่อได้อีกหนึ่ง ก็อย่างที่ปู่บอก เพราะว่าถ้ามันตัดต่อง่ายๆ15 นาที10 นาที มันก็ดีนะพูดถึง ก็ปู่ก็อยู่ในอาสมปู่59 หมู่ 2 ตำบลหนองเหนืออำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร 49160 เบอร์ปู่ก็ 0853179406 เนาะ ใครอยากจะโทรมาคุยก็ต้องโทรคุยหลังเที่ยงวันเนาะ บางคนบอกไม่ได้เที่ยงคืนหรอปู่ไว้เที่ยงคืนก็ พอถึงตี 3ตี 4เราก็จะหลับแล้วเป็นคน นอนหลับยากนะตั้งแต่เล็กจนโตคือกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยนอน บางทีลูกศิษย์ต่างประเทศก็โทรมา มาอีกแล้ว ไอ้นี่ เขาเรียกว่าหิ่งห้อย เดี๋ยวปู่เบื่อจะตาย มันไปละ มันก็จะมีหลายตัวอยู่นะปู่กำลังมองอยู่